บุกจับอีกแล้วงานนี้ลอ็อตมะฮมามันคือไอซ์มันคือไอซ์คุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจน้ำร่วมกับปอสอบุกคลนท่าเรือบางประกงพังงะใช่ครับคุณผู้ชมครับเรือลำลำมะหือมานะครับไอซ์ Ice, ก็ลอ็อตมัฮมาสองตันสองตันมันคือไอซ์คุณผู้ชมครับเตรียมส่งขายฟิลิปปินส์ออสเตรเลียคุณผู้ชมโอ้โหนะ สุดยอดเลยตำรวจน้ำกับชุดตำรวจปฏิบัติการปสรจับกลุ่มผู้ต้องหานะเป็นคนไทย13คนไอ้2,000กิโลอะครับ2ตันนะจับกลุ่มที่ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาเรือใหญ่มากเห็นบอกว่าจะเอาไปขายข้ามชาตินะนะผู้สื่อข่าวรายงานว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ส่งออกไปยังต่างประเทศก็เลยวางกำลังตำรวจร่วมกับปฏิบัติการพิเศษซึ่งมีชื่อทีมว่ามัชฉานุเฝ้าระวังที่ท่าเรือ ถ้าเรือลงเหล็กเที่ยที่อำเภอบางประกงจังหวัดเชิงเสาจนกระทั่งสามทุ่มครึ่งของวันดังกล่าวเนี่ยนะฮะไปพบว่ามีการลำเลียงยาเสพติดลงเรือชื่อว่าสีมงคทซั์ซึ่งเป็นเรือลากจูงขนาดษใหญ่จที่ชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมด้วยปร,ปราบปร,ปรมามยาเสพติดก็เลยบุกเข้าไปนะครับพอบุกเข้าไปเนี่ยนะครับเจอว่าผู้ต้องหาหลายคนพยายามพุ่งลงน้ำเลยนะ <c oughs> พยายามที่จะกระโดดน้ำหลบหนีแต่ชุดปฏิบัติการพิเศษอยากกระโดดลงน้ำตาม นั่นคุณผู้ชมโอ้โหนะทีมตำรวจน้ํากับปอสอนสุดยอดนะฮะพุ่งลงน้ําก็พุ่งตามจับตัวไว้ได้ทั้งหมดนี้ไม่รอดอกครับสิบสามคนแต่จะสาวไปถึงตัวการใหญ่ได้หรือเปล่าน,นี่คือเรื่องหนึ่งนะไปพบอไอซ์เนี่ยซ่อนอยู่ใต้ท้องเรือเก้าสิบกล่องนะย้ําอีกครั้งว่าสองตันนะอัดแน่นอยู่ในถุงผลไม้อบแห้งนะก็เลยรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาได้รับทราบแล้วก็จะขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะ ตามรายงานเนี่ยบอกว่าไอซ์็อตนี้เนี่ยนะครับเมื่อนําขึ้นเรือแล้วผู้ต้องหาเตรียมที่จะเอาเรือนี่ออกไปจอดที่บริเวณหน้าน้านํา,าสาคลนก่อนใช่ไหมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจากนั้นก็จะกระจายของกลางทั้งหมดเนี่ยส่งเรือขนาดต่างๆออมีเรือลาเลียงอีก <c oughs> วางแผนประเทศเป้าหมายตามรายงานบอกว่าน้า่นหนึ่งในนั้นน่าจะมีฟิลิปปินส์นะแล้วก็น่าจะมีออสเตรเลียอยู่ด้วยและอาจจะรวมไปถึงประเทศอื่นๆด้วยหรือเปล่านะครับต้องรอติดตามกันต่อไปครับคุณผู้ชมครับ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ําหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจดีเลยครับ e a s y Coffee ที่ผมแนะนํามาโดยตลอดนะครับปกติราคา590บบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้กล่องละ390บาทด้านในมี1 0ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลยบอกว่าสนใจหรือเข้าไปในอินบ็อกซ์กล่องข้อความเพจ e ี s y n e w Easy ยุคนหรือว่า N o r m a l ยุคนนะครับโดยเฉพาะ n o r m มัลยุคนกับอ a s y ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจําการอยู่ที่นนั่ก็ สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับก่องละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจําหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590ขายแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับหชุดมี1 0ซองนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ678เดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จําตัวเลขเน้นๆไม่ได้ หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะคุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกําลังกายเลยนะครับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ Easy Coffee ่า Easy Coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตาทำจริงๆจ,จังๆไม่ได้ขายประเดียวประดาวไม่ได้กินประเดียวประดาวเท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ย คนหนุ่มอายุ30กว่าปีกําลังจะก้าวเข้าสู่วัย40นะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทํางานเยอะนอนก็นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังงานสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้าหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วยไม่ได้กินแต่นี้อย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิก้าสองไม่มีน้ําตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่ แพ้นมีต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้ําหนักของผมและผมก็ทําให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่น้ําหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง easy coffee นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พละกกำลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบำรุงสายตาบำรุงระบบประสาทบำรุงสมองบำรุงระบบโลหิตนะครับครอบจัก,กรวาลเลยทีเดียวสำหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทำงานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพเนี่ยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 ิเห็นไหมฮะผู้ชมครับอันนี้ส่วนที่1นนะคือหลังจากที่ดูแลไม่ให้อ้วนละ ไม่ให้อ้วนละอาบเริ่มเติมวิตามินเข้าไปทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสําหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝุ่นพิษเรื่องของมลภาวะอะไรต่างๆนานา,นา<ๆ>ก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยะฮะคุณผู้ชมครับพงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นํามาก่อนเลยถังเช่าโอ้อันนี้ขึ้นชื่อลือชายอยู่แล้วเห็ดลินเจอเห็ดไมยาบุชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะ นี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรและก็ช่วยควบคุมน้ําหนักเ่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหม นะผ่านอโยงอยตรวจสอบอะไรทุกิทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ e ีซี่คอฟฟีปกตินะครับกล่องละ590แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390หนึ่งกล่องมี10ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพี่ก็ว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือในอินบ็อกซ์ของข้อความเพจ normal ยุคค n easy ยุคคนหรือแม้กระทั่ง easy new นะครับผมยุคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกิน5 6 7เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปรัก นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่2นะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่3หาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมถึงนี้นั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ easy coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่านั่นแหละ ผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนี่ยก,ก,ก็ก็เห็นพอสมควรชักน้ําหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโหนะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันน่ะนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะไรครับดื่มทุกวันแล้วมัรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งไป ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะๆอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก EC Coffee แช่แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ EC Coffee นะครับ กาแฟที่ผมยุคคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งอินบ็อกซ์ลิงไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผม ขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนปริตภัณฑ์ชุมชนปริตภัณฑ์กับแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับก็ต้องหาไรายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีไรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิต คนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ